สวัสดีครับ ผมติ๊กประติดยินดีต้อนรับเข้าสู่ขับลดน้ำหนักเพราะรักเมีย วันนี้จะมาแบ่งปันเคล็ดลับที่ไม่ลับ ของการกินกระเทียมให้ดีต่อสุขภาพมีอยู่ 3 รูปแบบนะครับ รูปแบบที่ 1 ควรกินกระเทียมแบบสด หรือแบบผงที่ผ่านความร้อนน้อย จะทำให้คุณค่าสารอาหารดีกว่า เพราะสารสำคัญหลายตัวจะสลายไปหากโดนความร้อน รูปแบบที่ 2 กระเทียมเป็นอาหารไม่ใช่ยา ดังนั้นควรกินให้พอดี ปริมาณที่แนะนำคือกระเทียมสด 1-2 หัวต่อวัน กระเทียมผง 300 มิลลิกรัม 2-3 ครั้งต่อวัน เป็นปริมาณสำหรับผู้ใหญ่นะครับ รูปแบบที่ 3 การดูแลสุขภาพ ควรกินอาหารที่หลากหลายทั้งชนิด กลิ่น และสี เพื่อจะได้รับไฟโตนิวเทรียนต์และวิตามินที่ครบถ้วนนะครับ อ้อกันลืม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ ถูกใจก็ฝากกดแชร์ ฝากกดกระดิ่งติดตามเพื่อที่จะได้รับข้อมูล และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และการกินกระเทียมควรทำควบคู่ร่วมกับการออกกำลังกายสม่ำเสมอ หรือไม่ดื่มแอลกอฮอล์ถ้าดื่มก็เพียงเล็กน้อย พักผ่อนให้เพียงพอ และลดความเครียด ถ้าทำทั้งสองอย่างนี้ควบคู่กันไปได้นะครับ การกินกระเทียมก็จะกลายเป็นกระทิงนะครับ ด้วยรักและปรารถนาดีจากติ๊กประติดนะครับ